หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
ห้าหกวันติดแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับชุด
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาวางแนวทางฮานอยกันเช่นเดิมพี่น้องก่อนที่สิไปเอาแนวทางนะคะ ก็ขออนุญาตมารีวิวก่อนพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ปังเวอร์วังอลังการนะคะ คุณชาว YouTube ค่ะนะคะ พิเศษมารอบแรกเลยนะคะสองสี่ล่างเนาะจะเนาะเอารวดเร็วรวดรวดเร็วๆไปเลยดีกว่าพี่น้องค่ะ ปกตินะคะมารูดสองนะคะเนาะมารูดสองนะคะ วี ไอ พี เนาะค่ะ วี ไอ พี สามสองสองสามศูนย์เวอร์วังอลังการมาบนและล่างเลยพี่น้องค่ะเนาะค่ะเอ่อวิ่งรูดได้หมดเลยนะสามและสองเข้าทั้งสามรอบเลยจะรูดสามก็ได้จะรูดรูดสองก็ได้ปังๆเลยเนาะค่ะเนาะส่วนนะคะชุดงบน้อยนะคะก็ยังมาเหมือนกันนะคะมาที่ วี ไอ พี รอบสุดท้ายท้ายสุดนะคะชุดงบน้อยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะดูเดินดีเวอร์วังเดินดีทุกทุกวันเลยค่ะกี่วันติดแล้วพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะวันนี้วันที่แปด Somying วางให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดงบน้อยทุกคนค่ะวันนี้มาค่ะเอาชุดงบเยอะไปนะคะทุกคนค่ะชุดปังทุกๆวันชุดนี้นะคะน้อยครั้งนะคะน้อยครั้งจะทำให้พี่น้องผิดหวังเนาะน้อยครั้งอีหลีพี่น้องจ๋าผู้ใดที่ได้ตาม Somying มาทุกๆวันนะคะพี่น้องก็จะรู้ว่าเป็นอย่างเป็นจริงที่หญิงที่หญิงกล่าวมาเนาะเพราะว่าการันตีได้ตรงที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะที่ทำมานะคะที่วางให้สามนอยชุดนี้มาคือเอ่อน้อยที่จะหลุดจริงๆนะคะมีรีวิวที่หน้าเพจนะคะทุกคนมีรีวิวที่หน้าเพจทุกวันนะคะรีวิวหน้าเพจได้ทุกวันเลยนะคะวันนี้นะคะวิ่งรูดเจ็ดกับหกพี่น้องจ๋าเอาแนวทางเราพัฒนาไปด้วยนะคะวันนี้เนาะค่ะเอาแนวทางเราพัฒนาไปนำเด้อเจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะคะหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองรวดเร็วทันใจป่ะพี่น้องหก สาม หก สี่นะคะสามตัวหกเจ็ด เจ็ด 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 แปดนะคะแปด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์นะคะหกเยอะหน่อยนะคะทุกคนศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สองทุนเยอะก็จิ้มไว้บ้างนะคะจิ้มไว้หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ กันไว้เนาะค่ะ ถ้าทุนน้อยเราก็ฟันไปแค่สองตัวพอเนาะค่ะเนาะ ก็น้อยที่จะหลุดนะคะทุกคนตามสามนอยได้นอยใดนอยหนึ่งแล้วก็พอนะคะ ให้เป็นทุนเป็นกำไรไปต่อพี่น้องจ๋านะคะบ่ไปต่อจนเสียสติเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเล่นหลายเด้อพี่น้องจ๋า เอามวลนะคะ เป็นแนวทางเอามวลแต่เข้าทุกวันปังทุกมื้อนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนย่อมต้องมีสติในการเล่นเกมนี้นะคะพี่น้อง อ่าและอะไรอะ ลาวพัฒนา Somying อยู่ที่ใด ลาวพัฒนาอยู่ไหนอ๋อนี่เจอแล้วค่ะ ลาวพัฒนานะคะวันที่แปดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่ไปพี่น้องจ๋าขอให้วันนี้ทุกคนปังๆนะคะ และทุกสิ่งอย่างคือแนวทางชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันน้ำและกันในเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า